ในศาสนาคนพุทธ เวลาไปวัดทีไรพระมักจะอ้าปากชวนทำบุญทุกทีใช่ไหม ใช่ป่ะเห็นหน้าปั๊บโยมมาทำอะไร มาถวายสังฆทานของหลวงพ่อวันเกิดเคยมาไหมไม่เคยครับเพิ่งมาครั้งแรกเลยวัดนี้เอาถ้างั้นไปที่ศาลานั่นนะเขามีพระรอรับอยู่ เอาไหนๆมาแล้วละโบสถ์นะเขากำลังปูหลังคาโบสถ์กันใหม่อย่าลืมมาทำบุญซื้อกระเบื้องคนละแผ่นสองแผ่นนะโยมนะ เอาหลังวัดนี่นะเขามีปล่อยนกปล่อยปลาไหลปล่อยเต่ากันไปปล่อยชีวิตสัตว์ซะนะ เอาเดือนหน้านี่วัดจะจัดงานวันปีใหม่อย่าลืมมาทำบุญเริ่มต้นปีใหม่กันนะโยมนะพระชวนทุกทีแต่เป็นปีไม่เคยไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปหาหมอดู เจอหน้าไม่ถึงห้านาทีบอกว่าหน้าตาหม่นหมอง ชะตาตกชีวิตขาด พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอังคารเสาร์เนปจูนพฤหัสเตพลูโตราหูดาวอังคารเรียบร้อยแล้ว ชะตาชีวิตตกต่ำสุดขีดขาดแล้วด้วยไปถวายสังฆทานเจ็ดวัดอย่าให้เกินเจ็ดวันจะหาว่าไม่เตือน ลางานวันหนึ่งไปเลยถวายสังฆทานเจ็ดวัดกลัวตายจริงไหมที่ผมพูด ถ้าบอกว่าเชื่อหมอดูมากมากกว่าพระใช่ไหม และชีวิตจะเป็นมงคลได้ไงหมอดู ศีลห้ายังไม่ครบในส่วนมากแต่พระน่ะสองร้อยยี่สิบเจ็ดทำไมไม่เชื่อ เท่ากับว่าเชื่อคำแนะนำหมอดูมากกว่าพระพุทธเจ้า แล้วจะเป็นมงคลได้ไงชีวิต หมอดูคนกราบกี่คนคนกราบกี่ปีพระพุทธเจ้าเราคนกราบกี่คนคนกราบกี่ปีครับ มันเทียบรัศมีบารมีกำลังฤทธิ์กันได้ที่ไหน พระพุทธเจ้าเราน่ะคนกราบครึ่งโลกคนโลก พระอรหันตเจ้าทั้งหลายก็กราบพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็กราบพระสมมุติสงฆ์ทั้งหลายก็กราบพระมหากษัตริย์ก็กราบ คนกราบคนกราบพระพุทธเจ้ามีปัญญาเท่านั้นไม่ใช่คนโง่ครับแล้วกราบติดต่อยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปีเต็มๆกำลังจะเข้าปีที่สี่สิบเก้ามันมีมนุษย์ธรรมดาคนไหนในโลกที่มีคนกราบไหว้บูชาอย่างต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปีเต็มๆ ถ้าภาษาชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่เจ๋งจริงคนก็ไม่กราบบูชาถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ ใช่ไหม และคุณสมบัติของพระองค์ขนาดนี้ยังต้องสงสัยลังเลในใจเหรอครับว่าเชื่อได้เปล่าวะ ยังต้องสงสัยเลยว่าจริงหรือเปล่าวะ นี่คือเหตุผลส่วนตัวของผมครับว่าทำไมผมถึงเชื่อพระพุทธเจ้าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีข้อกังขาเลยแม้แต่นิดเดียว ฝากให้เป็นข้อคิดแล้วกันนะครับ